โอ้มาเต็มเลย
ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
โอ้ มาเต็มเลยอ่ะไบร์ทหันมาดิ
ไบร์ทพ่อจีอยากเป็นปลา
ไบร์ทพอก่อนพอก่อนลูก
แม่น้ำพ่อจีอยากเป็นปลา
ใส่ไปนิดเดียวเอง
เออโอ้ย เต็มเลยอ่ะ
มาแล้ว พ่อจีอยากเป็นปลาไหม
มีฝาเนี่ยมีฝาเนี่ย ฝาสุดท้ายที่เราจะให้น้องปลา พอแล้วเหรอ
แม่ขอขอดูฝั่งหนูหน่อยได้ไหม แม่น้ำดูฝั่งหนูหน่อยได้ไหม
อือหือ
นี่คือปลาที่พูดเพราะมากเลย
ฮะ
ปลาคาร์ฟ
เดี๋ยวหนูค่อยให้มันก็ได้ลูก มาเต็มเลย
ทีละเม็ดอ่ะ
ใช่
หัวเธอ
<laughs> หวงเกิน
ไม่ต้องหมดเทเต็มๆไง
หวงเกิน <laughs> ก็เขาก็แบ่งให้ก็ถูกแล้วน้องไบร์ท สงสารมันทำไมมันตัวเบลเลอร์ มันเยอะมากเลยอ่ะ ดู ดูบรรยากาศเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศ อากาศดีมากเลย เด็กๆสนุกใหญ่เลย ดูปลาดิหู น้องไบร์ทโอเคไหมสัมภาษณ์น้องไบร์ทหน่อยค่ะน้องไบร์ทคะน้องไบร์ทเป็นไงคะ อุ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบีบกับไบครับผมอยากไปคีบตุ๊กตาอีก ให้ผู้ติดตามถึง หนึ่งพันสองร้อยเดี๋ยวบีจะไปคีบตุ๊กตาอีก
และนี่บีทำอะไรอยู่ครับ
มากินอาหารครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับคีบตุ๊กตาล่ะลูก
อยากคีบ
ฮะอยากคีบ
น่าสงสารไม่รู้ว่า
อย่าลืมกดติดตาม ให้ถึงหนึ่งพันสองร้อยถ้าถึงไปคีบตุ๊กตาไลค์เออไลค์ไม่ต้องดีกว่าเอาผู้ติดตามถึงหนึ่งพันสองร้อย ไปดูทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็กดติดตาม
หนึ่งพันสองร้อยอะไรครับ
หนึ่งพันสองร้อยผู้ติดตาม
นี่พันสามแล้วครับ
งั้นเอาพันสี่ร้อยผู้ติดตาม
โอ้ยน้อยไป
พันห้าร้อย
เอาห้าพันแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาเยอะไป
โอ้ยไม่ challenge เลย
พันห้าร้อยแม่แม่
พันหกก็ได้พันหก
พันหกร้อยผู้ติดตามนะครับ
ไม่เอาค่ะห้าพันห้าพัน
ใครมันจะไปกดถึง
อ้าวก็ต้องให้มันถึงสิเอาไว้ไว้ชนมือ
เราให้งบเท่าไหร่อ่ะ ห้าพันนี่งบห้าห้าพันนี่งบห้าร้อยไหมล่ะ
โอเค
อ่ะสัญญา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาพันหนึ่งให้งบหนึ่งร้อย
ไม่ครับไม่ครับ
เอาพันหกร้อย
ไม่ครับ
ห้าพันไม่ได้
ไม่ได้ก็เรื่องของหนูแล้วครับ
ถ้าห้าพันให้งบห้าพัน
ไม่เกี่ยวครับ
ห้าพันให้งบห้าพันนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ถ้าผู้ติดตามถึงห้าพัน
ห้าพัน ไม่ห้าพันให้งบ
ให้งบคนละพันไหม
ไม่สัญญาอะไรทั้งนั้นแหละเด็กสองคนนี้ไม่เคยรักษาสัญญา
อย่าดูนะครับทุกคนดูดูเป็นตัวอย่างนะ
เราไม่รักเคยรักษาสัญญา
เนี่ย
พ่อกับแม่
เด็กสองคนนี้ไม่เคยรักษาสัญญานะครับเพื่อนๆนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
อย่ามาหันมาที่หนูนะ
มีวิ่งไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีวิ่งไหม
พ่อให้รู้อย่างนี้พ่อตัดสิทธิ์หมด
อ่ะได้สองอาทิตย์ครับอันนี้
ได้
อ่ะสองอาทิตย์นะแม่
ต่อไปนะ
อาทิตย์คลิปนี้เป็นพยาน
ถ้าทำไม่ได้
เป็นพยาน
ทุกคนถ้าอยากเห็น
ไม่ได้ก็จะจะ
เห็น เอาทุกเอาทุกช็อตเลย มาอย่าพึ่ง เดี๋ยวพวกเราจะไม่ทะเลาะกันนะครับสองอาทิตย์จะได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์
เดี๋ยวเราจะอัปเดตทุกวัน
เดี๋ยวแม่อันนี้นะเดี๋ยวแม่พอถึงปุ๊บน่ะแม่พาไปฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะ โอเคไหมเอาคลิปนี้เป็นพยาน
โอเค
ความเดิมตอนที่แล้วอ่ะเป็นคลิปความเดิมตอนที่แล้วโอเคไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อัดอีก
อัดทุกวันจนกว่าจะครบสองอาทิตย์
ใช่
เริ่มวันนี้เริ่มวันนี้
เริ่มวันนี้เลย
วันนี้วันที่หนึ่ง โอเคแม่หญิง
โอเคตั้งแต่วินาทีนี้เข้ากับวันที่หนึ่งแล้ว ต้องทำให้จบวันก่อน
เริ่มวันอาทิตย์เลยไหมล่ะ
ไม่เอาวันนี้เลย
วันนี้เลยสตาร์ทนะวินาทีนี้ โอเค
เมื่อไหร่จะได้
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งครับ